วันนี้เราจะมาแนะนำ กล่อง O5 ของ PSI เป็นกล่อง ไฮบริด กล่องดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมี ไปติดตั้งจานดาวเทียม ขอให้เรามีเน็ตเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ซื้อกล่องมาแล้วก็ดูทีวีได้เลย พอเราแกะกล่องมาสิ่งที่เราจะได้พบก็คือจะมีตัวกล่อง PSI ก็ PSI O5 Full HD เราก็จะมีรีโมทให้ มีเมาส์ให้เขาจะให้ถ่านเรามา แล้วก็ใส่ถ่านไป2ก้อน นี่ก็ใส่ถ่านไปกับเมาส์ แล้วก็ ตรงนี้ ก็ดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็ เสียบ เข้าตรงนี้ก็ จะทำให้สามารถใช้เมาส์ได้ โดยสายไฟ ที่มาด้วยก็คือ สาย USB อ๋อไม่ใช่ สาย HDMI เสียบสาย HDMI เข้าไปแล้วก็เสียบกับ ข้างท้ายทีวี แล้วก็สายไฟ ที่ว่าแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไป การต่อนี่ก็ต่อง่ายๆ ก็ต่อแค่นี้ สำหรับ ถ้าเป็นแบบโมเด็มที่ไม่มี Wi-Fi อ่ะ ก็ ต้องใช้สายแลนก็เสียบแลนเข้าไป คราวนี้พอเราต่อ เรียบร้อยปุ๊บ เสียบปลั๊ก ติดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ ต้องเลือก เข้าไป ที่ช่อง HDMI ที่เราเสียบสาย เลือกเข้าไป พอเลือกเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ย เราต้องโทรไปหา call center ของ PSI เพื่อทำการลงทะเบียนถึงจะใช้ได้ ถ้าไม่ลงทะเบียนก็จะใช้ไม่ได้ เขาก็จะถามแบบว่าแบบ คล้ายๆว่าชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละ ถามชื่อเราถามอะไรแล้วก็กรอกข้อมูลอะไรที่ว่าเขาต้องใช้อ่ะ พอเสร็จ ปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะเข้าระบบเขาได้ละ พอเราเข้าระบบเขาได้ เปิดขึ้นมา สิ่งแรกก็คือที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องเข้ามาที่ setting ก่อน เข้ามาที่ setting พอเข้ามา setting แล้วก็ไปที่รูป เนี่ย ที่เป็นรูปสัญญาณเนี่ย เข้าไปแล้วก็ไปเลือกว่า เป็น Wi-Fi หรือว่าเป็น LAN ถ้าเกิดว่าเราใช้กับ Wi-Fi เราก็ติ๊ก Wi-Fi แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็น LAN เราก็ติ๊กเป็น LAN ถ้าคนใช้ Wi-Fi นี่ ก็จะดีเลย ก็ไม่ต้องลากสายอะไรเลย อันนี้เราก็ติ๊กแล้วเป็นแลน เราก็เข้ามาที่ PSI TV อันนี้เราจะมาลองใช้กันดูว่า ว่ามันชัดไหม แล้วเวลาเปลี่ยนช่องเนี่ยมันเสถียรไหม ก็เข้าไป สมมติว่าช่อง
เชื่อมต่อจานดาวเทียมด้วยระบบ
อ้าว
Wi-Fi โดยไม่ต้องเดินสาย
เหมือนโฆษณาให้เขาเลย ไม่เอาเป็นช่อง Workpoint แล้วกัน เปิดไปเจอ PSI พอดี
ต้องฮักให้สุดใจความซื่อตั้งใจหัวใจต้องสู้
อันนี้ Workpoint
ต้องทำให้รู้
เราลองเปลี่ยนไปช่อง
พ่อแม่
อื่น
เชื่อถือ
ช่องไทยรัฐ
บูเวฟทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 สนับสนุนโดย
ผ่านไปแล้วในศึกแรก วัดความรู้ใจกับคำถามสุดกวนที่เรียกเสียงฮาไปทั้ง
เปลี่ยนช่องอีกครั้งหนึ่งเช่นช่อง 3
อายุ 18 ปี เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม และตรวจพบเชื้อวันที่ 26 กรกฎาคม
ก็ถ้าจะกลับไปเมนู เล่นอะไรก็แล้วแต่จะกลับไปเมนูเนี้ยก็กลับไปใช้รีโมทก็ได้ ใช้รีโมทก็คือกดไปที่ปุ่มโฮมรูปบ้านสีส้ม แต่ว่าถ้าเป็นใช้เมาส์ก็คลิกขวามันก็จะ back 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 กลับ อันนี้สิ่งที่ทีวีเนี่ยก็โอเคดูได้เปลี่ยนช่องได้ก็ชัด แล้วก็ ที่น่าสนใจ หน่อยก็ลองมาดูอย่างอื่น ของเขา Home มีส่วนของ Home เนี่ย คือก็สามารถเล่น YouTube ได้ ลองเข้าไปเล่นดูนะ YouTube เดี๋ยวเข้าไปเล่น ขึ้นมา เราลองเลือกมา สักคลิปหนึ่ง ก็ชัด
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย แล้วตอนนี้
การสอนทำอาหาร แต่วันนี้จะสอนอาชีพ
แบ็กไป
เรา
แล้วก็สามารถ คือเล่นอินเทอร์เน็ตได้ เพราะบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะดูอะไรแต่เฉพาะใน YouTube ใช่ไหมเราก็ ดูในเนี่ยบางทีดูอย่างอื่นดูแบบโคตรฮิตดูซีรีส์8อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปดูได้ bookmark ไว้ อะไรเงี้ยเข้าไปดูหนังอะไรเงี้ยก็ไป ดูได้นะ ก็ดีนะ ลองเปิดดูก็ได้ ก็มา รอโหลด อันนี้ หนังที่ดูผ่าน Google Chrome อ่ะ ก็ชัดดิ กลับไปที่เมนูแล้วกัน แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเหมือนกับ Android เลยก็คือ Play Store เข้าไปที่ Play Store เหมือน Android เลย แต่ลองใช้ดูแล้วก็ มันก็ไม่ได้เกมอะไรมันก็ไม่ได้ว่าจะรองรับเหมือนกับเราใช้จากมือถือหรอก แต่ก็บางเกมง่ายๆมันก็พอได้ อย่างอันนี้ หรือว่าเกมรถแข่ง เข้าไปให้ดู กดอันนี้คือ กดติดตั้งไปแล้ว ก็เปิดเข้าไป มันก็จอใหญ่สะใจดี คลิกลองดู อันเนี้ยมันจะมีปัญหาเวลาตอนที่เข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะชอบไม่มีเสียง นี่ใช้เมาส์บังคับ เดี๋ยวลองออกไปใหม่ เข้าไปใหม่ พอ เราโหลดมาแล้วเนี่ยเกมมันจะไปขึ้นอยู่ตรง อยู่ในหน้าเนี่ยหน้าโฮมลองเข้าไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยเสียงมาละ มันครั้งแรกมันจะ เด้ง ใหม่ อันนี้ใช้เมาส์ควบคุมต้องกดคลิกแล้วก็ขยับซ้ายขวามันจะเล่นไม่ถนัดเหมือนเล่น Android หรอก มันจะเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็พอเล่นได้ เสียงมาแล้ว คือตอนเข้าครั้งแรกเสียงจะไม่ ค่อยมาต้องออกไปครั้งนึงแล้วก็เข้ามาใหม่ เสียงมา อ่ะ ให้ดู กลับมาที่หน้าเมนู ก็ อีกอันนึงที่ เป็นคุณสมบัติของเขา ก็คือไปที่ อ๋อนี่ตรง PSI Pay PSI Pay นี่ก็คือว่า เราก็จะไปใช้ Hotspot ได้ ก็คือตัว O5 อ่ะมันจะ เป็น Hotspot กระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้กับ มือถือเครื่องอื่นๆหรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ สำหรับบ้านที่มีแต่สายแลนแล้วไม่มี Wi-Fi ก็ ตัวนี้ก็จะช่วย กระจายสัญญาณ ส่วนตัวนี้นี่ก็คือ ตัวตรงกลางสีส้มๆเนี่ย ก็คือว่า มันสามารถสะท้อนหน้าจอมือถือ ขึ้นไปบนหน้าจอทีวีได้ แต่ว่าพอดี ไม่มีโมเด็มที่เป็นโมเด็มแบบ Wi-Fi ก็เลยเชื่อมไม่ได้ ต้องมีโมเด็มเป็น Wi-Fi นี่มันถามหาเลยไม่มี ส่วนนี้ก็ดูย้อนหลังนี่ก็ คลิกเข้าไปแล้วมันก็คือการแบบว่า ไปเชื่อมกับ เว็บอะ ให้เราไปดูย้อนหลัง ก็เท่านี้ก่อนละกัน